สวัสดีค่ะมาพบกับรายการ Beauty นะคะ โอเค วันนี้จะมารีวิวสกุชี่ที่ทำเองทั้งหมดเมื่อก่อนนะคะ แค่สองชิ้นเองนะคะ วันนี้ก็ประมาณสัก เอ่อห้าหกชิ้นอย่างนั้นนะเลยไม่รู้ยังไม่นับอีกค่อย โอเคนะคะ อยู่ในกล่องดาวนี่นะคะ เราทำเป็นตู้กดสกุชี่ก็ ทำยังไม่เสร็จดีอีกนะ แล้วก็ขอรีวิวสกุชี่ก่อนอันนี้สกุชี่ที่เราทำเมื่อเช้านี้เองนะคะ ก็ คือว่ามันสวยมากอะมัน สวยมากแต่ทำกับสีนะ มันขึ้นอะ โอเค ข้างหลังมันเหมือนจริงมากแต่ตรงนี้ก็เป็นแบบสอง ชั้นนะแต่มันไม่เป็นสองชั้นหรอก เพราะว่า เราใส่ นะคะ ต่อไปจะเป็นสกุชี่ นี่กันนะคะ เราก็รีวิวแล้วนะ นะ อืม อันนี้เป็นเค้กบราวนี่ค่ะ แล้วอันนี้เป็น อันนี้เป็นเค้ก เอ่อ น่าจะเป็น เค้กกล้วยเต็มไส้มัน สีม่วงอะเป็นกล้วยแล้วก็ใส่สีผสมอาหารกลายเป็นสีม่วง แล้วก็นี้เป็นเค้กบราวนี่นะ โอเค มันก็ขึ้นกันเนี่ย โอเค ต่อไป นี่ค่ะ ขนมปังปิ้งค่ะ มันจะไม่เห็นปิ้งอะไรเลยนะ แค่เป็นหน้าคนแบบนี้เอง นี่ก็ขึ้นกัน ทำเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะคะ คือเค้กสตรอเบอรี่เราก็ยังไม่รู้ตั้งชื่อว่าอะไร มันฝุ่นมันชอบออก แล้วก็ตกไปหลุมข้างล่างอะนะ เราก็ไม่อยากเล่นมากเกินนะอันเนี้ย เออแป้งของเขามันจะตกมา จะออกมา เออทั้งหมดกลายเป็นห้าชิ้น โอเค ก็เป็นแซนด์วิชค่ะ จะมีแซนด์วิชช็อกโกแลตมันหายไป แซนด์วิชซ่าเออแซนด์วิชที่ว่าขนมปังช็อกโกแลตมันหายไปแล้วก็เป็นขนมปังปิ้งแบบเล็กอีกหนึ่งชิ้นมันก็หายไป นะ อันนี้เลขมันก็ขึ้นเหมือนกันนะ โอเค โอเคนะคะ วันนี้เราก็รีวิวไปแค่นี้นะคะ เป็นเค้กกล้วย เค้กบราวนี่ขนมปังปิ้ง เค้กช็อกเอ่อเค้กสตรอเบอรี่ แล้วก็แซนด์วิชค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็รีวิวแค่นี้นะคะ โอเค แล้วก็เราขอรีวิวไปสุขชีพแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมมาพบกับรายการ Beauty อีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ